สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แห่ส่องทะเบียนรถพุ่งขึ้นโบสถ์ทำบุญกฐิน สาวมาทำบุญทอดกฐิน รถพุ่งขึ้นโบสถ์แห่ส่องเลขทะเบียน วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อสามเมืองพล โพสต์ภาพรถเก๋งมิตซูบิชิคันหนึ่ง ปีนขึ้นไปอยู่บนบันไดโบสถ์ที่วัดศรีเมืองพล ตำบลโจดหนองแก อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น พร้อมระบุว่ามาทำบุญทอดกฐินพนะ ขับรถขึ้นโบสถ์ไปเลย แบบนี้ก็มี เหตุณวันนี้ที่วัดศรีเมืองพลสดๆร้อนๆ เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น สอบถามว่าเรื่องจริงไหม หรือทำคอนเทนต์ และสาเหตุเกิดจากอะไร โดยผู้โพสต์เข้ามาตอบว่าเป็นเหตุการณ์จริง เพราะเข้าเกียร์ถอยค้างไว้ คนขับตกใจเหยียบคันเร่ง ทำให้ปีนขึ้นบันไดโบสถ์แบบในสภาพที่โพสต์ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดทุกคนปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาสอบถามเลขทะเบียนรถเก๋งคันดังกล่าว พร้อมบอกว่าจะนำไปเสี่ยงโชคงวดนี้ โดยทางผู้โพสต์ยังได้มาบอกเลขทะเบียนรถเก๋งด้วยว่า หนึ่งสี่สองสี่ งวดนี้เด้อพี่น้อง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ